ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กๆมาเรียนด้วยความสุขแจ่มใส คุณครูก็ใจดี อ๋อ นั่นเด็กคนหนึ่งที่เรียนเก่ง ชื่อหนูจอม เรื่องที่จะเล่าก็เป็นเรื่องของหนูจอมตัวนี้แหละค่ะ แต่เกิดขึ้นหลังโรงเรียนเลิกไปนานแล้ว ตอนที่หนูจอมทำการบ้านเลขอยู่กับหนูจ้อย ญาติผู้น้องที่อยู่ชั้นต่ำกว่าสองปี
โอ้ย
เป็นอะไรไปเหรอพี่จอม
ทำเลขไม่ได้วะ
อืม รอถามคุณครูพรุ่งนี้สิครับ
ไม่ได้
อืม
ต้องทำให้เสร็จฉันเป็นที่หนึ่งในชั้นนะเดี๋ยวเสียหน้าโอ้รู้แล้วบ้านครูดองอยู่แถวนี้นี่เองจะไปถามเฮ้ไปละไปละ
อืม เออ
การไปหาคุณครูที่บ้านในเวลาพักผ่อนตอนเย็นใกล้ค่ำโดยไม่ได้นัดหมายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนอกจากเป็นเรื่องด่วน
ด่วนด่วนด่วนฉันต้องทำเลขให้ได้เพราะเดี๋ยวอายเพื่อนเพื่อนฉันต้องเป็นหนึ่งเสมอโน่นบ้านครูถึงแล้วครูดองอยู่ไหมเนี่ยปัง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 ครูดองครูดองช่วยผมหน่อยดิเรื่องด่วนเรื่องด่วนปังปังปังไม่มีใครอยู่เลยหรือไงเนี่ยเปิดตู้หน่อยเด้โอ้ยครูมาสักทีเรียกตั้งนานไอ้ครูครูครูทำเลข
จอมหัวเสียเดินกระฟัดกระเฟียดกลับไป
แย่ที่สุดแล้วทีนี้จะทำไงเนี่ยไม่ยอมอ่ะ
เออ พี่อาจจะพูดจาไม่สุภาพนะครับ ท่าทางพี่รีบร้อน อารมณ์เสียอย่างเงี้ย
จ้อยพูดทำให้จอมนึกขึ้นได้
เอออ๋อจริงนะ
จอมค่อยมีสติเขานึกถึงกริยาวาจาของตนแล้วรู้สึกผิด
แล้วพี่จอมจะไปไหนอีกล่ะ
ไปหาครูครั้งที่สอง
จอมเดินกลับไปที่บ้านครูดองอีกครั้ง
ก๊อกก๊อกก๊อก
นั่นใคร
ผมจอมเองครับคุณครูกรุณาเปิดประตูด้วยครับ
<laughs> อ่า เด็กชายจอม เธอมีธุระอะไรเหรอ
สวัสดีครับผมมาหาคุณครูเพราะผมทำเลขข้อนี้ไม่ได้ครับคุณครูช่วยกรุณาอธิบายได้ไหมครับ
อ๋อ ได้สิ มามาเข้ามาข้างในก่อนเถอะมา
ค่ำวันนั้นจอมได้รู้และเข้าใจเรื่องสำคัญมากกว่าวิธีทำเลข หรือการเรียนให้เก่ง นั่นคือการมีสัมมาคารวะ การพูดจาไพเราะนอบน้อม และมีกิริยามารยาทอันดี
เธอคงเข้าใจแล้วนะ ต่อไปทำเลขข้อนี้เองได้ไหม
ได้ครับคุณครู ขอบพระคุณครับ
เด็กน่ารักกิริยาวาจาไพเราะ ผู้ใหญ่เห็นก็ชื่นชมเอ็นดู และพร้อมจะช่วยเหลือเสมอ เด็กๆล่ะคะ เป็นเด็กน่ารักหรือเปล่า?